ดีกรีเนี่ยก็คือได้เกียรตินิยมเหรียญทอง
งานก็ไปฝึกแบงค์ชาติ
เออ
หรือว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับงานคือได้คำตอบว่าอ๋อทำแบรนด์เสื้อผ้าขายไม่ได้ใครจะใส่วะ
ไฟแนนซ์ที่เรียนมาได้เอาไปใช้กับกับกับแบรนด์บ้างไหมอะ
การตลาดพื้นฐาน
เราให้เธอยืมเงินไปทำไมเธอถึงไม่คืนเราล่ะอ่ะทุกคนวันนี้นะคะหลังจากที่พวกเราเนี่ยในเอ่อเป็นวัยรุ่นที่อายุเนี่ยประมาณสามสิบกันนะคะก็ห่างหายจากการติดต่อเพื่อนที่เราแบบเคยร่ำเรียนด้วยกันมานะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราเนี่ยจะมาอัปเดตชีวิตของเพื่อนกันหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพื่อนคนแรกที่พาจะพามานั่งอัปเดตชีวิตกันเนี่ยดีกรีเนี่ยก็คือได้เกียรตินิยมเหรียญทองนะคะภาคการเงินเลยที่สำคัญเนี่ยคือคนนี้เนี่ยไม่เคยทำงานในภาคการเงินเลยเรามาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยทำอะไรอยู่ขอต้อนรับใช่หลิว คิดถึงมาก
สดๆไม่เจอนานมากเข้ามาใกล้ๆได้แหละ
เอ อ อ่ะเข้ามาใกล้ๆ
เอออ่ามาโพสให้ก็เออ
ไม่เคยเข้ามาทำงานในสายการเงินเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไร
เออ เนี่ย <laughs> เขินว่ะจริงๆก็หนักตอนไฟแนนซ์อะ ก็ยังเลือกคนเลือกคนเลือกตามตามคนอื่นเลยจะเอาอะไรอ่ะนึกออกก็คือเหมือนแบบทุกคนพูดว่าแบบเฮ้ยถ้าคะแนนเท่านี้เรียนไฟแนนซ์สิ
เออ อื
ดี
มอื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 ม
เออเราก็แบบเออเพื่ออะไร
แล้วอินป่ะอินป่ะถึงเรียนเราได้เกรดดีขนาดนั้นอะคือคือชอบไหมหรือยังไง
อินไหมหรออินไหมแปลว่าอะไรวะ
<laughs> คือไม่คือถ้าไม่ชอบมันก็จะแบบไม่ได้ตั้งใจเรียนมากเลยอย่างเงี้ย
อ๋อเออแต่แต่แต่อย่างหนึ่งคือตอนเรียนอ่ะรู้สึกชอบก็ก็คือสนุกแหละรู้สึกว่าเป็นวิชาที่เรียนแล้วก็ก็สนุกดีนะ
อ๋อ อ่า
เออเพราะว่ามันคิดเลขเยอะ
เอออ๋อคือชอบเรียนเลข
เออเรารู้สึกว่าเราก็ยังชอบเรียนเลขเป็นจริงเป็นเด็กชอบเรียนเลขมาตั้งแต่เด็กคือเลขเป็นวิชาที่แบบเออก็ทำได้ดีมาตลอดอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อืม
เออก็ก็ก็เรียนไปแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยได้คิดเลขสะใจดี เพราะว่าเขาเข้าไฟแนนซ์จริงๆอ่ะไอ้พวกวิชาที่เป็นไฟแนนซ์ไฟแนนซ์อ่ะเออมันจะได้คิดเลขเยอะใช่ไหมล่ะเออ
<laughs> เออ อ่า ก็จบไปด้วยเกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่งของภาค จำได้ว่าตอนช่วงที่หลังจากเรียนใกล้จบอะเพื่อนๆทุกคนก็จะเริ่มแบบมีความแบบตาลีตาเหลือกแบบสอบ
เออ
license ต้องฉันต้องมี single license ฉันต้องแบบมีแบบ
เออเออเออ
derivative license something เขามาถามหลิวหลิวใช่ใช่ใช้สอบยังชายตอบว่า
ไม่คืออะไร
<laughs> ซึ่งตอนนั้นชายบอกว่าอะไรชายมีคำหนึ่งเว้ยที่ชายเคยพูดกับเราชายบอกว่าเหมือนกับกูตัด choice ออกไปเลย
เออต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนว่าตอนปีสามปีฝึกงานก็ไปฝึกแบงค์ชาติ
เออ
เออ
อะ
ไปลองไปลองสอบสมัครแบงค์ชาติฝึกงานโอ้โหเป็นแบบ คือเป็น part ที่ตอบตัวเองได้เลยว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับงานออฟฟิศหรือเปล่างานประจำหรือเปล่านึกออกปะเพราะมันแบบ
เพราะอะไรอ่ะ
มันมีจังหวะที่เราแอบเข้าห้องน้ำนาน บ่อย
<laughs>
เขินจะพูดว่ะแต่ก็คือมันก็นิดนึงอ่ะเหมือนแบบกินน้ำบ่อยเหมือนพยายามกินน้ำเยอะๆตั้งแต่เด็กเลยอ่ะแบบกินน้ำเพราะว่าอยาก
คืออยากออกจากห้องนั้นเหรอ
เอออยากรู้สึกว่าอยากออกไปแบบอยู่ในบรรยากาศอื่นแบบได้ได้แบบพักแป๊บนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออก็มีจังหวะแอบเข้าห้องน้ำบ่อยดูแบบมาผิดทางแหละหรือว่าเราไม่ได้ชอบคือตอนนั้นงานแต่ต้องเข้าใจว่างานมันไม่ได้อะไรมากนะตอนนั้นเป็นงานฝึกงานมันก็แอบเบื่อเบื่อนิดนึงด้วยแหละเหมือนมันนั่งท่องเกณฑ์ท่องอะไรด้วยเออแต่ตอนนั้นก็แอบเอะตัวเองแล้วว่าแบบเอ๊ะหรือเราจะไม่เหมาะก็เลยเริ่มค่อยๆแบบ
อ๋อ อืม เออฝึกงาน อ่า
explore แหละคือตอนนั้นมันก็ก็รู้สึกนิดนึงว่าแบบเอออย่างน้อยต้องตอบได้นะว่าจบมาจะทำอะไรถูกป่ะ
เออ อ่า อ่าอืม
ก็เริ่มแบบดูว่าแบบกลับมาดูตัวเองสำรวจตัวเองว่าแบบตอนนั้นชอบอะไรอยู่บ้างรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะชอบแต่งตัว ตั้งแต่เด็กนึกออกปะก็คือเป็นคนชอบแต่งตัว
เออ
ก็เลยแบบเอ้ยหรือแฟชั่นมันทำอะไรได้บ้างปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือได้คำตอบว่าอ๋อทำแบรนด์เสื้อผ้า
อ่า
ปีสี่มันก็จะเริ่มวิชาเรียนน้อยลงเริ่มมีวันหยุดมากขึ้น
อืม อ่า
เออเราก็เริ่มแบบเออ manage ตารางเรียนให้มันมาขนาดน้อยๆนึกออกไหมแล้วเราก็เลยแบบไปโรงเรียนตัดเย็บเพิ่มตัดเย็บเสื้อผ้า
อ่า
เออตอนนั้นก็เรียนแถวสยามจำชื่อไม่ได้แหละก็นั่นแหละก็ก็ก็ไปเรียนดู
ซื้อจากมาถ่ายเองอย่างนี้เลย
ซื้อจากมาถ่ายเองที่บ้านด้วยแต่ก็ไปเรียนก็คือแบบไปเรียนแบบวาด pattern เลยแบบวาด pattern วาดตรงวาดตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็เลยแบบเออพอเข้าใจ ไอเดียมากขึ้นแล้วว่าแบบเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างยังไงบ้างเออตอนนั้นก็เริ่มแบบสนุกละเริ่มอินเริ่มเริ่มเย็บเสื้อใส่เอง
อ่า หยิบเสื้อใส่เอง
เย็บเสื้อใส่เองแล้วก็เลยแบบชอบอินเริ่มได้เลยมาลอง
อ่า เราเริ่มยังไงอ่ะเราเริ่มทำแบรนด์ตอนนั้นเริ่มจากอะไรตั้งชื่อแบรนด์ก่อน
ใช่เว้ยเรื่องนี้เล่าเรายาวก็ไม่ยาวหรอกแต่ดูแบบดูกองแกงเลยอ่ะอันนั้นก็ไม่
อ่า
คิดง่ายๆว่าแบบเอออยากทำอะไรที่คนอื่นไม่ทำก็เลยแบบอ่ะลองหาหาดูก็ก็สรุปออกมาได้เสื้อผ้ามาประมาณนึงที่แบบอยากทำออกมา
อ่า
อ่ะก็ทำมาเป็นแบบคอลเลกชันเล็กๆคอลเลกชันแรกปล่อยออกมา
แล้วพอทำเสร็จขายได้เลยปะ
โห ร้องไห้อยู่ วันแรกๆร้องไห้อยู่
<laughs> จริงเหรอ ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่ได้ถึงกับร้องไห้แต่ก็แอบแบบเริ่มเริ่มเอะ เอะเอะความมั่นใจ เอะความมั่นใจตัวเองว่าเออไปเอาความมั่นใจแบบอะไรมาจากไหนได้เยอะขนาดนั้นล่ะคือตอนนั้นลูกค้าคือใครอะไรไม่มีคำตอบพวกนี้เพราะไม่เคยถาม
อ๋อ อืม
ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าจะขายใครขายไม่ได้หูจำได้อันเนี้ยต้องเล่าไปออกบูธด้วยขายสองวัน
เป็นไงอ่ะ
วันแรก ขายไม่ได้เลย
แล้วมีคนมาจับจับไหมมา
ศูนย์ตัวมีจับจับแต่ขายได้ศูนย์ตัว
อ่ายังดียังดี ส่วนตัวเลย
อืมวันที่สองขายได้ตัวหนึ่งแล้วคนซื้อเป็นผู้หญิง <laughs> แต่ขายเสื้อผ้าผู้ชาย
อ๋อ
ผิดทั้งหมดปะมันมันตอนนั้นอะเอ๊ะเอ๊ะเยอะแล้วว่ามันต้องผิดทางใช่
แล้วสุดท้ายยังไงอ่ะหลังจากนั้นคือมันเริ่มเข้ารูปเข้ารอยจากอะไรนะ
อ๋ออันที่เริ่มช่วยเยอะคืออะไรรู้ปะคือ ตอนนั้นก็เป็นยุคแบบ Facebook ไอ จี เนาะขายของเออแล้วก็จะมีแบบลูกค้า ดี เอ็ม มาสั่งจริงๆบ้างอ่ะเริ่มเริ่มเจอคนที่ซื้อจริงแต่สิ่งที่เราทำตอนนั้นก็คือเราก็จะแอบกดเข้าไปดูบางคนเขาไม่ได้ล็อก
อ่า
Facebook ไอจี แบบเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยเขาเปิด
อืม
Public ไว้แล้วก็แอบเข้าไปดูหน่อยว่าแบบไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงหรือว่านอกจากเสื้อผ้าเราเขาแต่งตัวอะไรอีกนึกออกมาเพราะเราเราจะเห็นแบบ
อ่า
การใช้ชีวิตเขาทั้งหมดในนั้นนั่นแหละว่าเขาทำอะไรใส่เสื้อผ้าประมาณไหนเราก็จะเริ่มแบบเริ่มเห็นภาพเลยว่าอ๋อเขาใส่ของชิ้นเนี้ยแบบนี้ไปทำแบบนี้แบบนี้นึกออกปะมันเริ่มแบบเห็นหน้าตาลูกค้าเริ่มเห็นภาพลูกค้ามันก็เลยแบบหลังจากนั้นพอเราจะดีไซน์อะไรมันก็เริ่มมีแวบหนึ่งที่แบบเออเขาน่าจะใส่ไปตรงเนี้ยได้เขาน่าจะใส่ไปทำอันนั้นได้ทำอันนี้ได้อ่ะมันก็เริ่มแบบแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่านี่คือวิธีคิดที่ถูกหรือผิดแค่รู้สึกว่าเออก็น่าจะพอช่วยได้มั้งเพราะว่า
อืม อื ม
คนเราก็ซื้อเสื้อผ้าไปใส่ปะวะไม่ได้ซื้อไปเก็บอะไรตอนนั้นคิดอย่างเงี้ยอื่ม
เออเออใช
ก็อาจก็ก็ทำออกมามันก็เริ่มหลังๆมันก็จะเริ่มตัวเจอตัวที่แบบเออเริ่มเริ่มมียอดเข้ามาแบบชัดเจนขึ้นเห็นเลยว่าแบบเออยอดมันก็กระเตื้องกระเตื้องจากวันแรกๆเยอะอะไรเงี้ย เออ
อืม
พอทำของมาเยอะๆมันจะเริ่มเจอตัวที่ขายดีขายดีมากๆจนเรารู้สึกว่าแบบทำไมเราขายแต่ไอตัวนี้วะอะไรเงี้ยเออก็แบบขายขายขายอยู่ตัวเดียวซึ่งก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าแบบจริงๆมันมันก็มี
อ่า
logic มีหลักการอยู่เบื้องหลังเพราะว่า
อืม
พอพอพอปอโทไปเรียน marketing ไงเออมันก็จะมีเรื่องแบบกฎแปดสิบยี่สิบนู่นนี่นั่นโน่นใช่ไหมว่าแบบเออจริงๆของในร้านอะ
อ่า
ของแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่มันจะทำยอดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอื่นๆมันก็อาจจะเป็นแค่ของเสริมอะไรก็ว่ากันไปทำให้แบรนด์มันดูสดใสกระชุ่มกระชวยนู่นนี่ดูน่าสนใจอยู่ตลอดแต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวขายก็ได้นึกออกมา
อืม อืม
เออสำหรับตอนนั้นนะสำหรับเด็กตอนนั้นนะมันก็มันก็ทำเงินได้พอสมพอพออยู่ได้พอแบบโอเคหล่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงชีพแล้วก็แบบยังทำให้อยากทำแบรนด์เนี้ยไปเรื่อยๆอยู่
พออยู่ได้ อ่า
อ่ะมันก็ค่อยๆขยับขยายเนาะตอนแรกมีแต่เสื้อผ้าเริ่มไปแบบ เริ่มแบบ
อ c เซสซอรี่
เออโหอันเนี้ยแชร์แบบด้าน marketing ได้เลยเออว่าแบบตอนนั้นน่ะเป็นเป็นช่วงที่เริ่มเข้าใจ
เออ
marketing ขึ้นประมาณหนึ่งแหละเริ่มหา pain point เออเริ่มมีหลักการ
เออ อืม
ตอนนั้นก็เลยไปเจอแบบง่ายๆอันหนึ่งคือเราแบบเราเราเป็นคนไม่เจาะหูมาตั้งแต่เด็กเออแต่ว่าในวันที่เราอยากจะแฟชั่นมากๆนึกออกไหมแบบเต็มอะใส่แบบจัดแน่นอะเอาให้หนักอะไรอย่างเงี้ยเออก็เราจะทำยังไงดีวะก็ไม่ได้เจาะหูเออตอนนั้นก็เลยลองทำแบบต่างหูหนีบของผู้ชายออกมาเออซึ่งจริงมันมีอยู่แล้วในตลาดด้วยนะแต่ว่าด้วยความที่แบรนด์เรามันแบบเป็นแบบทำดีไซน์ไงเราก็เลยลองแบบดีไซน์ให้มันให้มันหนักให้มันเยอะขึ้นเออให้มันแบบเยอะกว่าที่ในตลาดเขามีปกติแบบอาจจะเติมโซ่ให้มันยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ต้มหัวเหรอ อ่า
ซึ่งจริงๆมันมัน มันเป็นช่วง พอเหมาะพอเจาะกับช่วงที่แบบเทรนด์แฟชั่นเกาหลีมันกำลังแบบเออเริ่มเริ่มเข้ามาพอดีซึ่งเราก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราเองก็โดนอิทธิพลตรงนั้นหรือเปล่าไงเออก็ก็เลยลองทำออกมาขายกลายเป็นว่าแบบก็ขายดีอ่ะขายดี
อ่า ขายดีเลย
ดีแบบดีเลยสำหรับเวลานั้นนะ
ถือว่าคนที่จะทำแบรนด์อ่ะ อะไรที่แบบเป็นเป็นส่วนที่แบบ ทำให้แบบกูเหนื่อยมากเลยอ่ะกูจะเลิกแล้วพอแล้ว
เหนื่อยมากหรอ
แบบว่าที่ทำให้ถอดใจไปหลายๆเรื่องอะหลายๆรอบอ่ะ
อ่า ก็อ่ะถ้าเรื่องแรกง่ายสุดก็คือแบบก็ซัพพลายเออร์ก็คือคนที่เราทำงานด้วยกับเขานั่นแหละ
อ่า
เอออ่ะถ้าอย่าง
คนที่เราไปจ้างเขาอย่างนี้
เออเราไปจ้างเขาทำหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างแบรนด์แฟชั่นเนี่ยเราก็ต้องมีช่างช่างเย็บถูกไหมเออซึ่งบางครั้งมันแบบมันมันอาจจะได้งานไม่ตรงกับความต้องการเราก็ก็มีโอกาสเกิดขึ้นถูกปะมันก็อาจจะต้องแก้ปัญหากันไปมันก็จะมีความปวดหัวเพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าแบบ แฟชั่นมันก็เป็นสินค้าที่มี detail เยอะจริงๆนะเออแบบถ้าเรากลับมาดูเสื้อผ้าตัวหนึ่งจริงๆอะ
อืม
รายละเอียดมันเยอะอะแค่ไซส์ก็กี่ไซส์แหละถูกปะ
อืม
แล้วแบบแต่ละไซส์มันขนาดแต่ละส่วนก็ไม่เท่ากันบางครั้งแบบทำไซส์ผิดออกมาอย่างเงี้ยตัด pattern ออกมาผิดอย่างเงี้ยไซส์มันก็เปลี่ยน run size มันก็แปลกไปหมดอะไรเงี้ยบางครั้งมันก็ปวดหัวแล้วอะว่าแบบเอาเราก็ไงต่อดีวะเรื่องอื่นมีอะไรอีกอะเราว่าถ้าเป็นยุคนี้จริงๆก็ตั้งแต่ยุคนั้นเนาะคือทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเร็วถ้าทำงานแบบ คนทีมงานเราไม่เยอะเราทำคนเดียวอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเหนื่อยยิ่งยุคนี้ยิ่งเหนื่อย อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดูแบบ ลองคิดว่าแบบเราต้องทำคนเดียวตั้งแต่ขายผลิตออกแบบทำคอนเทนต์ทำวิธีจะแบบขายของยังไงทำคลิปถ่ายรูปนึกออกไหม
เออ อืม
เออเพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องแบบ manage หลังบ้านดีประมาณนึงอะว่าแบบเออเราจะทำแค่ตรงเนี้ยถ้าสมมติเราเป็นผู้บริหารเนาะเราเป็นเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราเราทำอะไรเราเป็นคนคิดวางแผนภาพใหญ่ภาพรวมออกแบบอ่ะอาจจะเป็นเราได้แต่ว่าแบบงานส่วนอื่นอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้มีทีมช่วยหลายคน ก็ต้องแบบหา
อ่า
หาจ้างอ่ะก็คือเอาซอสเอาซอสแบบด้วยอ่ะคือ อย่าทำทุกอย่างเอง เลยจริงๆยุคนี้ทำเป็นทีม
อืม
work กว่าถ้าทำคนเดียวอ่ะทำไงอ่ะแค่เสพคอนเทนต์แล้วจะแบบทำตัวเองให้ทันกระแสอ่ะก็ไม่ทันแล้วนะถูกปะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้ว
<laughs> เออ
ก็ต้องมีคนแบบทำคอนเทนต์ไปเลยช่วยเราทำคอนเทนต์ไปเลยคนหนึ่งอย่างเงี้ยง่ายกว่า
แล้วไฟแนนซ์ที่เรียนมาได้เอาไปใช้กับกับกับแบรนด์บ้างไหมอะ
แต่มันก็ทำให้เราแบบเอออาจจะแบบ ใช้เงินระมัดระวังแบบเออมีการคำนวณตัวเงิน
จริงเหรอ
ไม่จริงอ่ะ <laughs> สรุปมีมีมีอ่าขมวดปมให้นิดนึง
อ่ะขมวดขมวดให้หน่อย
ในมุมของคนที่สมมติว่าอยากจะเริ่มทำธุรกิจยุคนี้ดีกว่าเนาะ
อ่าเออ
เออสิ่งที่แบบอยากจะให้ ระมัดระวัง
อ่า
ก็คือต้องแบบอย่าเริ่มจาก อย่าเริ่มจากแบบความต้องการความต้องการของตัวเองคนเดียวเวลาทำธุรกิจอะอย่างน้อยที่สุดอะเอาความต้องการของตัวเองอะลองไปเช็คกับคนรอบๆนิดนึงว่าแบบเอ้ยถ้าเป็นของประมาณนี้มันน่าสนใจไหมยิ่งถ้าไปเช็คกับคนที่คาดว่าจะเป็นลูกค้าเราได้อย่างเงี้ยจะยิ่งดีเลยว่าเขาเขาชอบหรือไม่ชอบเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นความคิดของ
อืม อ่า อ่า อืม
ของเราจริงๆอ่ะที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยได้อยากทำทำเลยดีกว่า แต่สุดท้ายแล้วก็ทำออกมาแล้วคนไม่ไม่
อ่า
get เลยอ่ะแบบงงคืออะไรไม่อิน
หรอ อ่า
เออ บางดีไซน์คือใครจะใส่วะอย่างเงี้ยพูดง่ายๆเออเหมือนแบบใครจะใส่วะ
<laughs> อ่า
เอออย่างเงี้ย
แต่ชัยบอกว่าเคยมีพวกสไตลิสต์มายืมไปให้ดารงดาราสาว
ก็มีก็มีใช่ก็เป็นนั่นแหละก็เป็น feel ดีไซน์เสื้อผ้าดีไซน์มันก็เป็นอย่างนี้แหละก็จะมีแบบเอาไปใส่ออกงานได้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าแบบพอมันจะมาถึงการทำยอดขายอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่า
เออถ้ามันเป็นชิ้นที่แบบทำใส่โชว์ได้อย่างเดียวมันก็ไม่ทำยอดให้เราไง
อ๋ออืม
ซึ่งจริงๆสุดสุดท้ายหลักการง่ายๆให้นะมันก็คือก็คือต้องมีความเข้าใจแบบ การตลาดพื้นฐาน
อืม
อาจจะไม่ได้ต้องต้องมีอะไรเยอะเนาะแต่อย่างน้อยที่สุดรู้ว่าแบบลูกค้าเป็นใครตอบได้ เออ
อืมอ่า
มีความต้องการยังไง เราจะช่วยให้ ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไงบ้างจากจากสินค้าของเราเท่านั้นเองเรื่องพวกนี้คืออย่างน้อยต้องตอบได้ ก่อนที่จะมาทำธุรกิจเราใช้ว่ามันจะง่ายมันจะง่ายกว่าการที่เราตอบอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
อืม อืม
และนี่ก็คือข้อคิดสำหรับวันนี้
เอ้ย
ขอบคุณครับเออได้จบได้จบปิดปากหน่อย ประมาณนี้พ่อพา
สุดยอด
ได้สาระหรือไร้สาระ
สาระเยอะมากนี่คอนสาระเยอะเกินคอนเซ็ปต์ที่ตั้งไว้
อืม อ่าลบคลิป
เพราะว่า
<laughs>
<laughs> สำหรับใครที่อยากจะดูแบบเสื้อผ้าของชัยหลิว ติดตามได้ที่
เออ
Facebook
ก็ชื่อแบรนด์ Blacksmith แต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าคือหยุดทำไปสักพักแล้วแหละ
เพราะอะไร
เออใช่ก็ก็ทำงานอย่างอื่นมันก็เลยแบบไม่ได้มีเวลากลับไปทำเพราะว่าหลังจากที่ที่เรียนจบโทก็ไปเป็นอาจารย์
เออ
เออที่มหาลัยก็เลยแบบก็เลยหยุดแบรนด์ไปเพราะว่าไม่ไม่มีแรงทำเนื่องจากอย่างที่เล่าเลยว่ามันทำคนเดียวมาตั้งแต่ต้น
อ่ะ
เออก็เลยแบบก็เลยต้องหยุดไปก่อนไม่ต้องแปลกใจถ้าเข้าไปแล้วไม่ active เลยก็ไม่ต้องแปลกใจ
อ่ะ ก็คือใครที่เกิดว่าสนใจอยากจะซื้อก็คือ
ทักไปแล้วบอกว่า
มามาจาก
มาจากรายการภาภาเดี๋ยวจะเข้าไปตอบ
<laughs>
ถ้าไม่พิมพ์ว่ามาจากรายการภาภาอาจจะไม่ตอบ
อ่าเลือกได้เลือกได้
เออเออ มีมีมีแบบโค้ดลับนิดนึงว่ามาจากรายการภาภาเท่านั้น
ถูกต้องซึ่งรายรายการนี้ก็น่าจะมีคนดูสักประมาณ
จะเข้าไปตอบ
น่าจะสามร้อยล้านได้อะสาย
เยี่ยม
มันเป็นรายการที่แบบคุณภาพขับแก้ว
ตลก
เธอหลิวทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ
ทำไม
เราให้เธอยืมเงินไปทำไมเธอถึงไม่คืนเราล่ะหลิว
เราหน้าแข็งๆเรายังไม่มี เดี๋ยวเรามีเราเอามาคืน
ไหนเธอบอกว่าเธอจะคืนไง
ปวดหัว ทุกคน
บ๊ายบา
เราเจอกันใหม่แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าภาภาจะพาใครมาสัมภาษณ์พูดคุยกันอีก
ย เย้
เย้ กูเกลียด